กุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ นะก็ขอสลามสำหรับ น้องทั้งสองคนที่อยู่ในบ้านนะครับ ผมพันเอกอิสราจันทกยอมนะครับผบ.กองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผู้การอิสรา นะ ผู้การอิสรา นะก็อยากบอกน้องไว้นะครับ มันไม่เกิดผลดีเลยนะถ้าน้องจะต่อสู้ หรือยอมนะครับ ยอมที่จะสู้กับเจ้าหน้าที่นะครับ การสูญเสีย นะครับไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับขอให้น้องคิดถึงลูกถึงเมียนะครับพ่อแม่นะครับญาติพี่น้อง นะครับที่เขาคอยนะครับที่เขาคอยน้องอยู่นะครับที่เขาคอยน้องอยู่ นะครับขอให้คิดถึงลูกถึงเมียนะครับ เรายังมีหนทางนะครับในการที่จะต่อสู้นะครับในการที่จะต่อสู้คดีนะครับ ในการที่จะต่อสู้คดี นะครับถ้าเราอยู่อย่างนี้หรือสู้กับเจ้าหน้าที่นะครับ มันไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับมีแต่การสูญเสีย นะครับมีแต่คนเสียใจนะครับ ตอนนี้ให้เห็นใจนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยกะนะครับกะที่เขาเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย เขาจะได้รับ ผลกระทบไปด้วยนะครับ น้องขอให้คิดให้ดีนะครับขอให้คิดให้ดีนะครับ เดินออกมานะครับเดินออกมาวางอาวุธ ยกมือขึ้นเดินออกมานะครับ เรายืนยันนะครับในความปลอดภัยของน้องทั้งสองนะครับขอให้น้องเดินออกมา แสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับวางอาวุธนะครับ ผมยืนยันในความปลอดภัยนะครับจะไม่มีใครทำอะไรนะครับจะไม่มีใคร ใช้อาวุธใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้น้องคิดด้วยนะครับขอให้น้องคิดนะครับว่าสู้เพื่ออะไร นะครับว่าน้องสู้เพื่ออะไร นะครับถ้าสูญเสียขึ้นมาใครจะได้รับผลกระทบขอให้น้องคิดด้วย นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก็ ถ้าคิดว่านะครับ จะเดินออกมานะครับก็ขอให้วางอาวุธแล้วก็ ถอดเสื้อยกมือขึ้นนะครับแล้วก็เดินออกมา2คนนะครับเราพร้อมที่จะเข้าไปรับนะครับ ก็ฝากน้องไว้ครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์
Ni pihak kerajaan ni nak kira di sel mula. Deh. Lepas tu dia suruh cabut baju, suruh cabut baju deh, sakit tangan. Lepas tu dia suruh kira dengan molek-molek. Tapi dalam surat itu ingatlah dengan bahawasanya kita ni tetap hati deh, tetap hati untuk apa saja.
Ha, ni Tok Meh di sini, deh, Tok Meh sini, kecek kali Tok Meh, Tok Meh. Lepas tu, sebelah balik pihak kami ni besar sikit lah. Ya, tapi harap demo tu tenang molek, kemudian fikir molek. Deh, kerana masalah ni kita dah tahu dah. Kalau masalah ni masalah salah dalam hal undang-undang ni, kita tu, Allah Subhanahu Wa Taala bersama kita deh. Untuk tu jika ada kemudahan tu, lepas tu putusan di demo lah deh, di tu, apa saja yang boleh kita buat tu kita buat lah. Deh. Kerana sebelah pihak kerajaan ni suruh serah. Deh, suruh serah, suruh cabut baju, angkat tangan. Lepas tu kalau ada apa nama tu, dia suruh letak gitu lah. Lepas tu angkat tangan mari, suruh molek-molek, dia kata. Ha, ni mengikut dia royak lah. Ha, tu untuk saya sekat ni dulu. Lepas tu Tok Meh pula deh. Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Tok Mene dale kapung Laha. Mitok pado hok duk dale rumoh tu, mitok kalu itu pun, mitok seroh diri lah, mudoh itulah. Kalu itu kito buat kerajaan pun, dio jauh. Ngan sabit kito seroh diri, ngan sabit kito pecak baju, apo namo, kek tange, tubik mari. Ngan sabit dio tak ado, ado hok saloh kito tu, dio kiro. Jadi กฎหมาย yo dok do. Deh. Mitok keno besar-besar lah. Ngan sabit kito jadi ketuo dale kapung ni tu. Mitok dengan besar.
ยอมมอบตัวเถอะ ถอดเสื้อเดินออกมา
Mitok seroh diri lah, mudoh-mudoh gitulah. Mugo kito ni, mugo yo hok tak keno dengan kerajaan tu, kito keno seroh diri. Mugo buleh wak kiro caro apo lagi. Lepah tu ni pun mitok caro mitok sekadar ni lah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ครับ สวัสดีครับ น้องที่อยู่ในบ้านทั้งสองคนนะครับ น้องที่อยู่ในบ้านนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาสู้กันด้วยความยุติธรรมดีกว่านะครับ เราออกมามอบตัวนะครับ กับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ให้ความเป็นธรรมนะครับ เราไปใช้กระบวนการยุติธรรมในการพูดคุยกันดีกว่านะครับ เนี่ย ดูเมื่อไม่เท่าไหร่นะครับ กระบวนการเจรจาสันติภาพนะครับ ที่ผู้นำของ BRN กับทางฝ่ายรัฐไปคุยกันนะครับ เราก็คุยกันแล้วว่าเราจะใช้ความรุนแรงให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นน้องที่อยู่ในบ้านทั้งสองคนนะครับ เดินออกมานะครับ ถอดเสื้อเดินชูมือออกมา เจ้าหน้าที่รับรองความปลอดภัย 100% นะครับ เราจะไม่ทำร้ายท่านนะครับ เรามาคุยกันมาพูดคุยกันดีกว่านะครับ กระบวนการยุติธรรมยังมีนะครับ ระบบศาลยังมีนะครับ บางทีน้องอาจจะหลงผิดไปบ้างบางเรื่องนะครับ เราดูแลกันได้ เราช่วยกันได้นะครับ เราคนไทยด้วยกันนะครับ ขอให้น้องในบ้านนะครับ ออกมาคุยกันนะครับ เดินชูมือถอดเสื้อเดินออกมา เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านนอกนะครับ พร้อมจะให้ความปลอดภัยน้อง 100% นะครับ เราอย่ามาใช้ความรุนแรงกันเลยนะครับ เรามาใช้ความสันติภาพ ใช้ความสันตินะครับ มาคุยกันดีกว่านะครับ ตัดสินใจให้ดีนะครับน้องนะครับ น้องเดินออกมานะครับ ไม่ได้เสียเกียรติลูกผู้ชายเลยนะครับ เรายังมีชีวิตอยู่กับครอบครัวได้ต่อไปด้วยนะครับ สู้ในชั้นศาลน้องอาจจะหลุดจากคดีก็ได้นะครับ